ช่วงนี้นะอสังหาตัวไหนกันนะที่เขาเรียกว่าขายดีนะคะหรือว่าแปรเปลี่ยนสภาพคล่องนะเป็นเงินได้อย่างรวดเร็วนะอันนี้นะทุกคนคงจะทายถูกนะครูว่านะคะนั่นก็คือนะเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของที่ดินนะคะที่ดินนั้นอย่าลืมนะคะตอนนี้ใครมีที่ดินที่แบบพื้นใหญ่ๆหรือว่านะอยากจะให้ขายง่ายขึ้นเนี่ยก็คือซอยนะเป็นย่อยๆเล็กๆมันจะทำให้นะช่วงนี้บอกเลยนะคะการซื้อขายที่ดินนั้น อสังหาไม่ได้เงียบนะคะแต่มีการซื้อขายต่อเนื่องเรื่อยๆเพราะว่า ช่วงนี้นักลงทุนนะเล็งเห็นโอกาสว่าถ้าซื้อช่วงนี้ได้ราคาที่นะคะแบบโอ้โหนะสมเหตุสมผลมากๆนะคุ้มค่าสุดๆและนะทำเลที่ตั้งก็เป็นอะไรที่สามารถเลือกได้นะทำเลดีๆหรือนะคะเป็นทรัพย์ดีๆมีคุณภาพจากเจ้าของช่วงนี้นี่บอกเลยว่าได้หลายๆสิ่งและได้ในเรื่องของนะช่วงปีนี้ลดภาษีด้วยนะคะภาษีก็ลดต่ำลงด้วยเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าที่ดินนะช่วงนี้มีการนะขายกันแบบว่าคือ มีเรื่อยๆนะมีทุกวันนะคะและสิ่งที่ทำให้ที่ดินนั้นช่วงนี้เริ่มขายดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการขายฝากที่ดินนั่นเองนะคะตอนนี้นะครูก็มีเขาเรียกว่าเป็นบริการนะรับขายฝากที่ดินทั่วราชอาณาจักรนะคะถ้าท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนสภาพคล่องนะหมายความว่าอยากจะมีเงินนะไป เสริมไปเพิ่มหรือไป ดำเนินธุรกิจใหม่ๆให้กับครอบครัวแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะก็สามารถทักทายครูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาระว่าช่วงนี้เนี่ยการขายที่ดินนั้นก็มีขายกันเรื่อยๆและเป็นอะไรที่สามารถสร้างสภาพคล่องได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะในประเภทอสังหาหลายๆชนิดแล้วที่ดินนะเป็นอะไรที่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นการเงินหรือทำให้นะสภาพคล่องของเงินนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามเพจครูไออสังหาด้วยนะคะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดี